สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ อุตุเตือน สิบหก จังหวัดภาคอีสานรับมือฝนตกหนักร้อยละหกสิบของพื้นที่และลมกระโชกแรงบางแห่งวสันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งภาคอีสานเฮาเนาะจ้าเนาะเตรียมระวังเด้อ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสาม กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศ สภาพอากาศสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานเฮาเนาะจ้าตั้งแต่เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็คือเที่ยงวันนะคะถึงวันนี้ ถึงเวลา สิบสองนาฬิกาพรุ่งนี้นะคะเที่ยงมื้อนี้ฮอดเที่ยงมื้ออื่นเนาะจ้าเนาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคาย บึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารนครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่น มหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรและอำนาจเจริญค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ สิเย็นมีแห้งแล้วเนาะจ้าเนาะเช้าห่อนแล้วบัดเนี่ยเข้าหน้าฝนแล้วนะคะโดยที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรง บางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิเลยบึงกาฬหนองคายอุดรธานี นครพนมสกลนครขอนแก่นกาฬสินธุ์และมหาสารคามนะคะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ลมผิวพื้นตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ดีใจน้ำเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานเฮาเนาะค่ะเนาะ เรามาดูภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้างนะคะ จะมีเมฆเป็นบางส่วนและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ก็มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดนครราชสีมา ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะคะ ภาคอีสานตอนล่างเฮาเนาะจ้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะจ๊ะเนาะ สำหรับพยากรณ์สภาพอากาศใน เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด นะคะ พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะคะ เรามาดู เจ็ด วันข้างหน้าอีกต่อไปด้วยนะคะเนาะ มื้อนี้ ยี่สิบสี่ เนาะ เพิ่นก็บอกแต่วันที่ ยี่สิบสอง ฮอดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ โดยคาดหมายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาเมื่อเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอ่าวตังเกีย ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักฝนตกสะสมและลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นในระยะนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังด้วยจ้าเด้อ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็เตือนมานะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะขอบคุณเว็บไซต์ข่าวต่างๆด้วยนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะและก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งในช่อง MaeGaiThaiNorway นะคะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกต่อไปนะจ้ากดกระดิ่งพร้อมสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ